สลับไปดูความเดือดร้อนของชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะคะ ล่าสุดรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่ติดตามปัญหาที่อำเภอแม่สายนะคะ เรื่องของสารหนูในแม่น้ำสายพร้อมตรวจสอบการสร้างพนังกั้นน้ำริมแม่น้ำสายป้องกันน้ำท่วมค่ะ
อืม
ล่าสุดคุณธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย เพื่อตรวจสอบติดตามสถานการณ์กรณีไปพบสารปนเปื้อนสารหนูและสารตะกั่วในแม่น้ำสายนะคะ และตรวจสอบการสร้างพนังกั้นน้ำริมแม่น้ำสาย โดยมีคุณชรินทร์ทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมให้ข้อมูล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยตรวจติดตามราชการสำคัญตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทย ที่ที่ว่าการอำเภอแม่สาย จากนั้นลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ ประเด็นการพบสารหนูแล้วก็สารตะกั่วในแม่น้ำสายนะคะ บริเวณสะพานมิตรภาพแห่งที่หนึ่ง หลังจากนั้นลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจผู้ประสบอุทกภัย ในพื้นที่ตลาดสายลมจอย และตรวจสอบการสร้างพนังกั้นน้ำริมแม่น้ำสายเพื่อป้องกันน้ำหลากฤดูฝนที่จะถึงนี้ คุณธีรรัตน์บอกว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้มาดูสองประเด็นสำคัญ หนึ่งคือเรื่องของสารปนเปื้อนในแม่น้ำสาย ซึ่งตอนนี้ได้รับรายงานว่ากระบวนการต่างๆดำเนินการตามขั้นตอน ทั้งเรื่องของการตรวจวัดสารปนเปื้อนในน้ำและตะกอนดิน ในส่วนของน้ำประปาที่จ่ายให้กับพี่น้องประชาชนมีความปลอดภัย ไม่เป็นอันตราย เพราะผ่านกระบวนการกรองที่ได้มาตรฐานจากการประปาส่วนภูมิภาค ต่อไปก็จะเป็นการแก้ไขปัญหาระยะยาวนะคะ โดยเป็นการเจรจากับเพื่อนบ้านถึงที่มาของสารปนเปื้อน ส่วนเรื่องของพนังกั้นน้ำก็ดำเนินการโดยกรมการช่างทหารซึ่งติดตามความคืบหน้าค่ะ
ครับ